อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะมะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอวิธีการทำอักษรกระพริบนะคะ ทุกคนอาจจะคิดว่าการทำอักษรกระพริบเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากเลย แต่จริงๆแล้วการทำอักษรกระพริบเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลยค่ะ ถ้าทุกคนอยากคิดว่ายากหรือง่ายนะคะ ให้เรา ดูวิธีการทำต่อไปนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราไปที่ไฟล์ กด New ตั้งชื่อเลยค่ะ Preset นะคะ ให้เราตั้งเป็น Custom ความยาวให้เป็น 400 ค่ะ ความกว้างเป็น 200 นะคะ Resolution เป็น 72 Color Mode เป็น RGB Color Background Contents เป็น Transparent นะคะ กดโอเคค่ะ หลังจากนั้นให้เราไปที่เครื่องมือพิมพ์นะคะ ตัว T ค่ะ และให้เราพิมพ์ข้อความที่ต้องการลงไปเลยนะคะ ให้เพื่อนๆเลือกสีตามใจชอบเราก่อนก็ได้เลยค่ะ ในที่นี้เราจะเป็นชื่อโรงเรียนของเรานะคะ หลังจากนั้นให้เราไปที่ Add a Layer Style ค่ะ และเราไปที่ Stroke นะคะ ให้เราปรับไซส์เป็น 5 นะคะ แล้วก็เลือกสีตามเราต้องการเลยค่ะ ในที่นี้นะคะ ดิฉันจะเลือกสีเขียวขาวค่ะ เพราะเป็นสีประจำโรงเรียนของเรา กดโอเคค่ะ จากนั้นให้เราทำการ Copy Layer นะคะ โดยที่ลาก Layer ข้างบนนะคะ มาที่ Create a New Layer ค่ะ จากนั้นให้เราไปที่ Add a Layer Style อีกครั้งนึงนะคะ ไปที่ Stroke เหมือนเดิมค่ะ แล้วให้เราปรับสีให้ตรงข้ามกันนะคะ หรือว่าใครจะเปลี่ยนสีเป็นยังไงก็ได้นะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ กดโอเคค่ะ จากนั้นนะคะให้เราไปที่ Windows Animation และให้เรากดที่ปุ่ม Duplicate Select Frame นะคะ กดไป1ทีค่ะ จากนั้นให้เราตั้งค่าเวลานะคะ ในที่นี้เราจะตั้งเป็น 0.1 second นะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะตั้งตามความชอบก็ได้ค่ะ แต่ในที่นี้เราจะตั้งเท่านี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราปิดที่ ตาของ layer บนนะคะ คือ layer ที่ Copy มานั่นเองค่ะ จากนั้นให้เราลองกดปุ่ม Play ดูนะคะ เห็นไหมคะ ข้อความของเราก็จะกระพริบค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มาถึงวิธีการเซฟนะคะ ให้เราไปที่ไฟล์ Save for Web and Device นะคะ ให้เรากด Save ค่ะ คือสกุลของมันเนี่ยจะเป็น GIF นะคะ GIF เพื่อนๆอาจจะรู้แล้วว่าเป็นพวกของตกแต่ง glitter อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันจะเคลื่อนไหวได้ จากนั้นก็ให้เรากด Save ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ยากอย่างที่เพื่อนๆคิดเลยใช่ไหมล่ะคะ หลังจากนี้เพื่อนๆก็จะมีอักษรกระพริบทำเองไว้ตกแต่งไฮไฟอะไรแบบนี้ได้แล้วใช่ไหมคะ มาถึงเทคนิคต่อไปนะคะ คือการเปลี่ยนสีด้วย Color Replacement ก่อนอื่นให้เราเข้าไปที่ไฟล์ กด Open และเลือกรูปที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนสีเลยค่ะ ในที่นี้ดิฉันจะใช้รูปตึกเรียนของเรานะคะ แต่เพื่อนๆที่ต้องการที่จะเปลี่ยนสีนะคะ ก็จะใช้รูปอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นรูปตึกโรงเรียนของดิฉันนะคะ ต่อไปก็ให้เราเปลี่ยนสีนะคะ คือเลือกสีที่เราจะระบายลงไปนั่นเองค่ะ คือให้เรากดที่ Set Foreground Color นะคะ มันจะขึ้น Color Picker ขึ้นมา ก็ให้เราเลือกสีที่เราต้องการเลยค่ะ กดโอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราไปเปลี่ยนโหมดก็คือ เวลาสมมติเราระบายไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะขึ้นแบบปัญหาขึ้นมา ให้เราเปลี่ยนโหมดเป็นเข้าไปที่ Image นะคะ แล้วกดโหมด ให้เปลี่ยนเป็น RGB Color ค่ะ จากนั้นให้เราไปที่เครื่องมือ Brush Tool นะคะ คลิกขวาค่ะ มันจะมีอยู่ 3 เครื่องมือนะคะ คือ Brush Tool Pencil Tool แล้วก็ Color Replacement Tool ให้เราเลือกที่ Color Replacement Tool ค่ะ จากนั้นให้เราระบายสีลงไปนะคะ เราควรที่จะประณีตในการระบายนิดนึงนะคะ เพื่อให้ความสมจริงหรือว่าเพื่อให้ความสวยงามนั่นเองค่ะ แต่ในที่นี้ดิฉันจะค่อนข้างระบายให้รวดเร็วนะคะ เพราะว่ารีบค่ะ ข้อแนะนำนะคะ คือสมมติถ้าเราเปลี่ยนรูปตึกโรงเรียนอย่างนี้มันจะมีรายละเอียดเยอะ คือให้เราไม่ต้องระบายให้หมด ให้เราเว้นส่วนที่เป็นสิ่งเด่นๆไว้นะคะ เพราะมันจะทำให้ดูสวยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ การเปลี่ยนสีตึกโรงเรียนด้วย Color Replacement นะคะ วันนี้ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเทคนิค Photoshop เพียงเท่านี้ วะบิลลาฮิตอฟิก วัลฮิดายะฮ์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์